Sense ไว้ใช่ไหมครับ ผ่าน contact ตัวนี้ ก็เขาเรียกว่าเป็น auxiliary contact นะครับ ในสภาวะ close กับสภาวะ open มันจะทำงานแตกต่างกันนะครับ เป็น 52A 52B เป็นโค้ดของมันนะครับ 52A A ก็จะทำงานตาม main contact ถ้า circuit breaker close อยู่ 52A ก็จะต่อ ปึ๊บ เดี๋ยวสภาวะแบบทั่วไปมันจะเขียนในสภาวะ open นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น 52A ถ้าสมมติมัน close ปุ๊บตัวนี้ต่อมาปุ๊บ ไฟลบมันก็จะทะลุคอยขึ้นมานะครับ มันก็จะมองปุ๊บมาถึงตัวนี้รีเลย์ตัวนี้มันก็จะ sense ไว้ ถ้ามีไฟลบมาหามัน มันก็จะบอกว่าปกติ แต่ถ้าหากไฟลบหาย หรือคอยตัวนี้ไม่ชำรุด ขาด มันก็จะไม่มีละ มันก็จะ alarm นะครับ อีกมุมหนึ่งก็ถ้าหากว่า open ออกนะครับ ในภาพนี้ก็คือในตอนที่ open ปึ๊บ ถ้าคอยปกติไฟลบมีก็จะมาเข้าที่ input นี้นะครับ มันก็จะ sense ว่าปกติ แต่ถ้าหากว่าวงจรนี้ชำรุดนะครับ ไม่พร้อมที่จะทริป มันก็จะ sense ว่าไฟที่หายไปก็จะ alarm ครับ เป็น trip circuit supervision นะครับ บอกความสามารถที่พร้อมที่จะทำงานในการทริป ครับ ครับก็ตามตู้ต่างๆนะครับ ก็ incoming ก็จะมีทั้ง overcurrent นะครับ ทั้ง phase แล้วก็ ground นะครับ แล้วก็ breaker fail นะครับ trip circuit supervision ก็จะมีทุกตัวนะครับ เพราะว่า trip circuit supervision มันก็จะอยู่คู่กับ circuit breaker นะครับ bus tie นะครับ ก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะมี breaker fail ทั้งหมดนะครับ breaker fail bus riser นะครับ ตัว ที่บอกว่า under over มันก็จะมาอยู่ที่ bus riser นะครับ station service นะครับ ปกติก็คือถ้าใช้ฟิวนะครับ ก็จะใช้ฟิว ในการป้องกันนะครับ แต่ถ้าหากว่า ในกรณีที่ใช้ circuit breaker ซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับสวิตช์เกียร์บางผลิตภัณฑ์ก็จะใช้ circuit breaker ในการตัดวงจรของตัว station service transformer เหมือนกัน ก็จะต้องมี ตัว overcurrent relay ป้องกันเหมือนกันนะครับ ระบบป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ